สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะลาติพามาเหมือนเบิ่งดอกไม้เด้ออันสีงามๆนี่
ดอกทองอุไร
ตรงนี้ก็มีนำมาเบิ่งนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ตรงนี้ก็มี
เดี๋ยว เดี๋ยวทองอุไร
มีบักลาย
อันนี้ ดอกคูณกำลังสีหล่น
อันนี้ดอกพู
ดอกคูณ ดอกคูณ
ดอกพูน
กำลังสีออดอกเลย
อันนี้นะ
อันนี้ทองอุไรเหลืองอลามงามตา กะลาอย่างหลายสิ่งเลย
มันเป็นบักลายเด้เด้มันสิมีมะม่วงนำพร้อม
โว้ย
มะม่วง
นี่ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง
อันเพราะว่าเฮอล่านะมันนั่นมีมะม่วงลาย
อันนี้ อันนี้พัดเงินพัดทองนี่ต้น
นี่เคยเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่มันเป็นแบบนี้
ต้น ต้นผิดเลยก็ไม่รู้นี่เป็นพัด
นี่นี่นี่
พัดเงินพัดทองนี่ โอ้ยมีเครือผิดเลยขึ้นมา ไม่ได้เอามีดมา
ลายบ่พ่อแม่พี่น้อง
ตัดออก
เฮอล่าลายบ่
หลัง หลังจากฝนตกลินแล้ว ฝนตกลินเด้อมือนี่ ต้นก็มีนะ
เมื่อนี้อากาศนั่น
ต้น ชายาไทยนะผักคะน้าเม็กซิโกน่ะนะ ต้นผงชูรส อันนี้ก็มะม่วง บอระเพ็ด อากาศดีวันนี้มา มาพี่ อากาศดี อากาศดีมากๆเลย มาย่างมา อีมะม่วง โชคอนันต์เนี่ยอย่าดกอย่างดกเลยโชคอนันต์
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะฝนตกแห้งเด้
<laughs> ฝนตกแหงตกลิน นี่โชคอนันต์นี่นี่
นี่นี่มาเบิ่งนี่นี่นี่
โชคอนันต์
เบิ่งเต็มต้นเลยบักหลายแท้หลายบ่พ่อแม่พี่น้อง
ใบพลู ต้นพลูอันนี้นะแต่สมัยถือไว้เอา สมัยยายอยู่บนนี้ยายเสียไปแล้ว
สมัยอันอีเบะของล่าล่ะมันเพิ่นตายแล้ว
อี อืม ยายเสียไป ปีกว่าแล้วจ้ะนี่ต้นพลูเพิ่นปูไว้นี่ เต็มอยู่ เห็นภูแล้วก็คิดฮอดแม่ เห็นภูแล้วก็คิดฮอดแม่
นี่แหละบ้านล่านะมันมีโซนปลูกหลายแท้
อืมมัน ไม่ใจ บ้านละ เห็นภูแล้วก็คิดฮอดแม่
อันนี้เดอันที่อันเบะของล่ามันเบะของล่าตายแล้วนะแต่ว่า
ภูยังมีตาย
แต่ว่าอันนี้มันยังอยู่มีชีวิตอยู่เด่น
<laughs> มีชีวิตแต่เนาะ
แต่ว่ามันไม่ได้ตายมันไม่ได้หักง่าย
ภูมันไม่ได้ไปน้ำ คนเนาะภูไม่ได้ไปน้ำคนไว้ นี่ ยามนั้นก็เหลืองเต็มอยู่ อันนี้น้ำดอกไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่ นี่มะม่วงน้ำดอกไม้ ดกดกบอกเนี่ย เออ น้ำดอกไม้ เนี่ยน้ำดอกไม้กับบักอย่างดกเลย
งามบ่ล่ะเฮือนล่าน่ะ
แล้วก็ต้นมะกรูด
มีอันนั้นนำพร้อมมีต้นอันนั้นนำพร้อม
ต้นมะกรูด
เฮือนล่ามีต้นมะกรูด
อันนี้น้ำดอกไม้
อันนี้ก็เป็นมะม่วงคือกันมะม่วงเป็นสามต้นพุ่น
น้ำดอกไม้ต้นนี้นะ
พ่อแม่พี่น้องเฮือนล่าน่ะมีมะม่วงสามต้นพุ่นเด้
เมื่อนู้นน่ะทองอุไรงามแท้
อีกต้นหนึ่งอยู่ตัวนั้นก็งู
อันนี้ก็คือตะไคร้หอม กอบักใหญ่ตะไคร้หอม ตะไคร้หอมกอบักใหญ่สนุก
อันนี้แหละตะไคร้หอมนี่ บักเหนือหนึ่งเด้
กอบักใหญ่
บักเหนือหนึ่งนี่นี่ตะไคร้หอมนี่
อันนี้ ตะไคร้หอม อันนี้ต้นลำไยกำลังจะปลูกอันนั้นต้นขนุนเอาปิดคลิปก่อนเดี๋ยว ปิดคลิปซะ ปิดคลิปซะก่อน
ก็สั้นนะและขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ